ของรองเท้าใหม่ด้วยแล้วก็ ไปซื้อของ
โอเคค่ะ
พอเราเอาตรงข้างล่างตรงนี้มันเลื่อนอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้มันจะเลื่อนอ่ะ
โอเค ไปเอานมก่อนค่ะทุกคน
ตรงไหนนะ
ระวังโดนคุณตา ไปมาทางนี้ ตรงขึ้นไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวา เอามานี่ เลี้ยวซ้าย ได้แล้วค่ะ ตรงนี้เลย เอาชึบ อ่ะ น้องณิชาเอาไว้ เดี๋ยว คุณแม่จะช่วยยกค่ะ โอเค
ทุกคนน้องคุณแม่จะยกแล้วนะคะ นี่ยกแล้ว
<laughs> ซื้อนมได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปเอาอะไรอีก นมแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ต่อไปของเล่นแต่ไม่ใช่ต่อไปขนม <laughs> พูดผิด
อืม
เอาขนมก่อน
โอเค มาทางนี้ค่ะลูก เออระวังชนคุณตา เลี้ยว โอเค เลี้ยว แล้วค่ะทุกคน น้องก็จะมาทางนี้ค่ะ คือแบบ เฮ้ย อันนี้เขาลดราคา แต่เราก็ต้องดูว่า <chuckles> มันหมดอายุหรือเปล่า ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ดูตรงนี้อะ 10 บาท โชกี้โชกี้ นี่เป็นตรงนี้เป็นสินค้าที่เขาจัดลดราคาทุกคน มาทางนี้ อันนี้คือมุมโปรดของเบบี้เลย Toys World อันนี้เป็นมุมโปรดของเด็กๆค่ะทุกคน มีไข่ไดโนเสาร์มีทุกรุ่นเลยแบบไข่เล็กไข่ใหญ่ ไดโนเสาร์ อุ้ยได้อะไรเอ่ย นี่ไงมัชเมลโล่ไอซ์ มันจะเป็นไม้แบบไม้ไอติมมาทุกคนมัชเมลโล่รอบที่แล้วน้องนิชาร้องไห้งอแงเลยแบบอยากได้ ได้แล้ว1ชิ้น โอเคเลยหุ้ยมีเต่าด้วยลูก น้องนิชาเต่าช็อกโกแลตเป็นเซต 13 บาท
น้องเต่าโอ้ยมันมีอย่างนี้
แมลงเต่าทอง ใช่เป็นแมลงเต่าทองค่ะ ไหนบอกคุณแม่บอกว่าขอคุณแม่บอกขนมชิ้นเดียว โอเค ไม่วันนี้ไม่เอาไข่ไดโนเสาร์หรอก
ไม่ใช่ไข่ไดโนเสาร์
โอ้ยแล้วมันเป็นไข่อะไร
ใช่ใช่ช็อกโกแลต
อ๋อใช่ช็อกโกแลต <laughs> ตัวนั้นคืออะไรคะ ขอคุณแม่ดูก่อน เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน มาทางนี้ ช็อกโกแลตเหรียญไม่ต้องเอาหรอกลูก ช็อกโกแลตเหรียญ น้องนิชาเอาเหรียญเล็กก็ได้นะ เอาไหม 30 30 50
อืม
อุ้ยมันมีเหรียญเล็ก มีทองเหรียญเล็กด้วยเนี่ย เอาเหรียญเล็กก็ได้ค่ะ เอาไหม เป็นช็อกโกแลต เพราะว่าตัวเนี้ยเต่าแมลงเต่าทองก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน โอเค พอยังคะ
ยัง
พอแล้วเราไปต่อ ยังอีกเหรอ ทุกคนแบบ <sighs> คือถ้าได้เข้ามุมนี้แล้วออกยากค่ะทุกคน เพราะว่ามุมนี้จะเป็นแบบช็อกโกแลตทั้งหมดเลยของเด็กๆ
ทำอันนี้
อ๋อ ชอย
ไม่ใช่อันนี้เก็บอันนี้
อันนี้มันตั้งเท่าไหร่คะลูก
อันนี้ก็เก็บอยู่
น่าจะประมาณราคานี้แหละ เหมือนกับจาจา ใช่ไหมลูก มันจะเป็นทอยแบบนี้ใช่ไหมคะ
หนูอยากทำช็อกโกแลตเองอ่ะ
ตัวนี้มันเป็นอะไร
อยากทำช็อกโกแลตเอง
ไหนคุณแม่ขอดู อ๋อ อันนี้คือเราไปทำช็อกโกแลต ข้างในจะเป็น
แบบนี้
อ๋อ ฝึกทำช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเราก็ฝึกทำ หนูเอาเหรียญเก็บไปหนึ่งอันแล้ว
เอาเหรียญเก็บ อ๋อ โอเค come on
ทุกคนน้องนิชาจะพามาดูช็อกโกแลตมิสเตอร์บีส
น้องนิชาได้ครบแล้วค่ะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรคะ ช็อกโกแลตของอะไรนะ
มิสเตอร์บีส
มิสเตอร์บีส
อยู่ไหนเราก็ไม่รู้อันนี้หรือเปล่าน้องนิชาไม่รู้
อ้าวไม่รู้
มันหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้แล้วจะพามาดู
อ้าวเสียดายหมดแล้ว
โอเค
ทุกคนขนมมิสเตอร์บีสหมดแล้ว
อ๋อเหรอคะ ไหน นั่นเหรอคะ แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร
ขนมอะไรก็ไม่รู้ มันมีสองอัน
ช็อกโกแลต อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้น้องนิชาเคยกินตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ช็อกโกแลตนม ช็อกโกแลตนม ซื้อ2แถม1อันนั้นน่ะช็อกโกแลตนม อันนั้นก็อร่อยลูก ซื้อ2แถม1นี่สตรอเบอรี่ นี่ เนี่ยสตรอเบอรี่
หนูชอบนมข้นหวาน
สตรอเบอรี่ก็อร่อย โอเค ไป
มินเนี่ยน มาจากงานจีนเหรอ
มาทางนี้ค่ะ คุณแม่จะเอาน้ำยาปรับผ้านุ่ม เดี๋ยวเราไปเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มทุกคน อ้าว ชนชนชน เลี้ยวตรงนี้ค่ะ stop stop คุณแม่จะเอา
อาหาร นี้อร่อย
ดาวนี่
ทุกคน น้องนิชาเป็นแมว แมว
อาหารแมว น้องนิชาจะเอาอาหารแมวแล้วทุกคน 59 100 120 120ได้กี่กรัมเนี่ย 4 8 9 900 900เอาอันนี้ อันนี้คุ้มกว่า โอเค ครบค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเช็คราคา เอ้ย เดี๋ยวเราไปจ่ายตังก่อน อ่ะ ปิดคลิป บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย